ซาลาเปาอบอุ่นทุกความอร่อยไออุ่นครับซาลาเปาน่ารักเนาะพี่
อุ่นดิ
มินสโปหมูสับ
ไม่อุ่นแล้วจะกินยังไงอ่ะ ต้องอุ่นก่อนสิ
ผักขมอบชีสโอ้ยมีไส้แบบแปลกๆเยอะเลยนะพี่เนาะ
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ เอา พักทองเดียวเลย
เหรอ
พักทอง
เอาไส้อะไรดี ขอชิมหน่อย
อันนี้ผักโขมอบชีสอันนี้มันโหไป
เอาแบ่งให้ที
มันร้อนเธอมันทำไม่ได้ตอนเนี้ย
เอาเหรอมันร้อนอยู่เหรอเอารอมันร้อนก่อนเอ้ยรอมันเย็นก่อน ร้อนว่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรพี่เป็นคนทน โอ้โห ไม่ไหวว่ะ พาไปดูอันนี้ก่อนแล้วกันหอนาฬิกาเปลี่ยนสี
เขาเรียกพี่เบลเดี๋ยวถ้าล้มลงมาแล้วมันจะเจ็บมาก
โอ้นะครับหอนาฬิกาเปลี่ยนสีเรื่อยๆครับ Thanks for watching ครับซาลาเปาเดี๋ยวผมชิมให้ทีหลัง